내 보고 있기 만 하면 돼.
บับ
Yeah, you will like it cause you like it cause you like it like it.
줄 수 없는 기분 no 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 no. Make me feel so high 미치겠어.
พี่เอถอยมา
สลิมมาเอ้ยเอ้ยไปยิงเลเซอร์ไม่โดนกูเอ้ยเอ้ยเอ้ยไปยิงเลเซอร์ไปไหนเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ทันเดอร์บอล เฮ้ยมันมีทันเดอร์บอลพี่ขอไป
อะไรกันเนี่ย
ยิงเลย มันยิงเลย
เฮ้ยมีคนดักป่ามีคนดักป่ามีคนดักป่าพี่เบสมีคนดักป่า
เอ้ ย เอ้ย โกงจริงๆ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปแอดมินต้นที
แอดมินต้น
พี เจ็ด เพจซื้อขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดมี
อาร์ โอวี ที่ดีที่สุด
ไอ ดี ให้เลือกตั้งแต่ ห้าสิบ บาทเป็นต้นไปสนใจสั่งซื้อง่ายๆตามขั้นตอนนี้ หนึ่งเลือกไอ
หนึ่งเลือกไอดีที่สนใจ
ดีที่สนใจสอง ส่งรูป ไอ ดี ที่สนใจไปทาง inbox สามโอนเงินให้กับแอดมินสี่
สามโอนเงินให้กับแอดมิน
รับรหัสเข้าเกมง่ายๆ สี่ ขั้นตอนนี้ปลอดภัยแน่นอนเอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะฮะเราก็
ปลอดภัย
จะมาอัปเดตแต้มของเราสักหน่อยนะฮะตอนนี้แต้มเราก็มันจะขึ้นมาน้อยๆหน่อยนะฮะก็คือตอนนี้เรา เจ็ดพันสามร้อยแปด แต้มมันเองอยู่ที่อันดับที่ ยี่สิบสามมันเองนะฮะแล้วก็ไต่ไปเลยเพิ่มทีละสามแต้มสี่แต้มอะไรประมาณนี้คือเพิ่มน้อยจัดๆเลยนั่นเองนะฮะโอเคจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะฮะ easy บอกไปดิ
Easy อ้าวไม่ได้ให้เกาะวะ วันนี้
เฮ้ยเนี่ยตรงกลาง easy
นี่เป็นไงล่ะ
<laughs> กูบอกแล้ว easy
มันแตกไปยังเออ เบรกดีมาไฟติดก่อน
เฮ้ยฟาร์มสองตัวไงไม่เคยเห็นเหรอ ไม่เห็นอ่ะดิเมื่อกี้ skill สองป่าไปสองตัวฮันน่า
เห็นแล้ว
ไง
ผมกลัวโดนผมกลัวผมจะไปเดินไปตีไงผมไม่ได้กดปุ่มตีไงเมื่อกี้
ดูดิ
เฮ้ย
นี่พลังนาคอสฟาร์มโคตรไว
เฮ้ย อย่ายุ่งกับเราค่ะ พี่เบครู้สึกมันจะเยอะไป
ไม่กลัวไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้ว
เป้า ปับ บับบับบับ
มันจะตายแล้วอ้าวไม่
ปึ๊บ สกัดกูเฮ้ยเอาดิ ไม่ต้องละ
เยี่ยมมันรอบมาเลยเหรอ
ใช่มันรอบหมดเลย
โอ้เอมาไง
จบไหนวะดูก่อนแป๊บนึงนะจริง
<laughs> เอบอกเฮียอะไรเนี่ยกูต้องไกล ยิงมันเอหมายถึง
อืม
เรียบร้อยมันเวลสี่พี่เอเรียบร้อยโดนหอกตาย
ไอ้นั่นน่ะสลิม
ยก
ทิ้งเพื่อนก่อน
อึ๊บเออได้แค่นี้คาต้าสวนเลย
เฮ้ยกำลังไปกำลังไปห้าวิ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 
ได้หมดเลยพี่พี่เวกได้หมดเลย
เดี๋ยว
มาถึงก็ได้หมดเลยสลิมสลิมสลิม
내 보고 있기 만 하면 돼.
บับ
Yeah, you will like it cause you like it cause you like it like it.
เออโอ้โหสามตัว แค่
ติดมุม
อันตีงัดสามเมื่อกี้ แม่งเข้ามาพร้อมกัน
อืม
เอ้ยแต่ผมเอ้ยผมได้แอนซิอยู่อ่ะโอเคได้อยู่สวยอยู่ เมื่อกี้พี่เอโดนหอกอย่างเดียวเลยนะ
น่าอยู่ดีครับ
ไอ้สลีมไอ้นี่มันเอาเยอะ ได้อะพี่เบค
มันโดดปลาหอกใส่กูแบบหล่อเท่ปะ
หอกมันตั้งนานแล้วเนี่ย
หล่อเท่เหรอนี่ไงคลิปเคิร์ฟนี่ไม่ได้เอบอก
ต้องหล่อเท่ด้วยเหรอ
ออกก่อนแม่งเลย
มาเอาตัวนี้ โซนให้ไปโซนให้ บับบับ
เฮ้
เบรกได้ปะ
ย เฮ้ยถอยก่อนดีกว่า
ไม่ได้แล้ว เมื่อกี้เหมือนจะได้เฮ้ยว่าสกัด
เฮ้ยข้างล่างได้ด้วยโอ้เรียบร้อยต้องแลกว่ะ
ตายเออ
ขึ้นไปอยู่ขึ้นไปอยู่ยื้อยื้อดึงยื้อดึงยื้อมันครึ่งหลอดมันครึ่งหลอดเอาดิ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 
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่มาดิ ได้ได้ได้ซาต้าซาต้าบินได้ ยกได้ยกได้ยกได้ บินสวยปุ๊บ โอ้บินไม่ขึ้นเออนั่นแหละเออได้เมฆจัดการจัดการ ช่วงหนึ่งผมแล้ว ผมแทงป้อมให้พี่เบคเอาต่อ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 
ได้อยู่อยู่
อะไร เข้าต่อพี่เบคลด damage ให้ลด damage ทีนึงเข้าต่ออีกทีนึงถอยก่อนอี้กทีนึง
เฮ ยเหี้ย
ถอยก่อนแทงไปแล้วพี่เอถอยมา
สลิมมาเอ้ยเอ้ยไปยิงเลเซอร์ไม่โดนกูเอ้ยเอ้ยเอ้ยไปยิงเลเซอร์ไปไหนเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ทันเดอร์เบิร์ด เฮ้ยมันมีทันเดอร์เบิร์ดพี่อดไป
อะไรกันครับเนี่ย
มันยิงเลย มันยิงเลย
เฮ้ยมีคนดักปลามีคนดักปลามีคนดักปลาพี่เบคมีคนดักปลา
เอ้ ย เอ้ย ไอ้เหี้ยลิกเตอร์มาไอ้สัส
สุ่ม โอ้ ใครจะได้ใครจะโดนใครจะดวงดีโดน
ไอ้เหี้ยลิกเตอร์แม่ง
ไปไกลก่อน
ถ่าอย่างวะไอ้เหี้ย ไม่น่าตายเลย
โอ้ฮาเกินเกมนี้ พี่เบคทำไมโอ้รีบออกถุงไปไหน เซตเดิมอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยมันแค่สี่ร้อยเซตนี้โหดบอกเลยต้องลองเล่น
ต้องลองอีกแล้วนะเออเดี๋ยวลองไม่ได้ดีพี่อ่ะเดี๋ยวลองที่หลัง
ก็คิดดูอ่ะสี่สี่นาทีคียี่สิบสองเปอร์เซ็นต์น่ะดูดิ เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้
มันจะติดเหรอวะ มันติดแต่มันติดเบาเอ้ย
โอ
โด้นยัด
ยเหี้ยสกัด
พี่เอ โดนขังไม่เป็นไรผมช่วยอยู่ เอาใครโดนซาต้ามึงอีกแล้ว
จะตั้งบินดิมึงบินดิ มึงไม่บินแล้วไม่บินแล้ว
บินอะไรมันบินมันบินมันบินไม่ขึ้นเลยพี่ <laughs> มันบินไม่ขึ้น
โอ้สองตัวสุดท้ายสัตว์
เฮ้ยอยู่ได้ดีกว่า เจ้าจบแจ๊บเฮ้ยมันจะเข้าฟ้าป่ะ
เอาดิดิ
เฮ้ยพี่เบค เบคทันเดอร์เบิร์ดทันเดอร์เบิร์ดทันเดอร์เบิร์ด
ไม่ไม่โดนยังไม่โดนทันเดอร์เบิร์ดยังยังอยู่เอ้ยโอ้โหเฮียแม่งผ่าป้อมมาขนาดนี้เหรอ
พี่เอไหวเปล่า
เอ้กูไปช่วยไม่ได้นะขนาดกูยังเอาตัวไม่รอดเลย
ช่วยอยู่ เฮ้ยเอาว่ะพี่เอเฟี้ยวเกินว่ะไม่มีใครกล้าเอาอ่ะ
มันมาอีกแล้ว
โอ้โหไม่มีใครกล้าเอ้ยโอ้โหเอาว่ะ
ไม่อะไรวะเอ้ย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 แลกแลก
โอ้โห เฮ้ยสตาร์บิน
มันแช่เหรอมันแช่เหรอมันแช่แล้วสวย
มันแช่มันแช่มันแช่
เอาบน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 บนบน
โอเคแค่นี้ก็หมดห่วง มาเลยพี่เบคมา
ไอ้เชี่ยหกตัวแล้วเอ้ยเอ้ยทำไมมันโดนเยอะจังอ่ะสกัดอ่ะ
ฮะ โอ้โหสี่ตัว
กัดโดนไปแล้วสี่ตัวแบบนิ่มๆแบบอีสปอร์ต
เอาได้พี่เบค ได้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 ตีป้อมเลยตีป้อมยาว
<laughs> รอมันถ่ายก่อน
มันถ่ายไปแล้วเมื่อกี้ ฆ่ามัน ยกอีกทีนึง ฆ่ามันเอ้ยมันเยอะ
เฮ้ยไม่ตาย
ตัด damage ทีเดียวทีเดียวทีเดียว
เฮีย
โอ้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 ไม่ได้ถอยเลยถอยเลยกลับกลับ
เอ้ยเอาตัวรอดก่อนไอ้สัตว์ ไปแล้ว
กลับไม่ได้กลับไม่ได้พี่เบคอย่าตายมันเอาแน่โอ้
เฮ้ยมันมันมันคืนฟอร์มมันคืนฟอร์มมันคืนฟอร์ม
พี่ ผมว่าพี่ต้อง พี่พี่ต้องฟาร์มพี่ต้องฟาร์มก่อนละฟาร์มแบบเอาของเลยอะเอาเอาให้แบบเกือบเท่าดวงแล้วค่อยมาบวก หาเงินจากเลนอะ
ไม่ ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ปัญหา
ตอนเนี้ย ตอนเนี้ย <laughs> ตอนเนี้ยเอานี่ก่อน
เฮ้ยมันกด ulti มาเลยโอ้โหดูมันไล่กูดิ
รอเป้า
เฮ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย
รอดอยู่
เฮ้ยมันมาไล่กูจังอ่ะ
มันแคสพี่ไงล่ะ
เฮียเปิดตีมาแต่ไกลเลยแต่มันเจ็บนะมันเจ็บเยอะนะ
มาแล้วแล้วเอาดิ ตาตาบินตาตาบิน
มันเจ็บเยอะนะเฮ้ยด้วงจะตายแล้วเอ สวยสวยสวย
มันหอกอ่ะเอ้ยสวยต้องตาย
เดี๋ยวกูจะกูจะตีกลางกูจะตีกลางกูไปช่วยไม่ได้ไปช่วยไม่ได้
โอ้ยไม่ได้ ได้อยู่นะ
เคคลิปพอเคคลิปพอ โอ้แล้วตูเลนมันไม่ได้ลงไปไฟนี่หว่า เฮ้ยเชี่ยลอยสวยน่ะ สกัดจะไม่มาเลย
เบคเอ้ยไม่ใช่พี่เอได้หมดพี่เอได้หมดพี่เอ
เดี๋ยวสองคนเล่น
เอาเอาตัวนี้เอาตัวนี้ในป่าในป่าในป่า
เฮ้ยสกัดไอ้เหี้ยมึงจะเอาไหมเนี่ยตรงกลางเนี่ย
เอาในป่านะพี่เอได้ได้ สวยโหโอ้โหมันหมดเลยเบคได้หมดเลยพี่เบคได้หมดเลยวะมันมันกดเกิด
เหี้ยโอ้โหด้วงมาอีก
สกัดเอาป้อมอย่างเดียว บับบับ <coughs> มันกลับแล้วนะ เบคระวังด้วงด้วย
โอเคโอเค
ไม่รู้มันหายไปไหน อ๋อผมคิดว่า skin
นึกว่าสลิมมันจะเดินกลับ
ผมคิดว่า skin อี skin เอ เอ ดี ซี น่ะ
เอ ดี ซี ก็มาวะ
สายฟ้าเหรอ สายฟ้านี่เอง
สกัดตีบ้านนักตีบ้านตัวนะ
สวยแต่สกัดเริ่มเอาแล้วว่ะ
โซนป่าหน่อยโซนป่าหน่อย อย่ากอเล็กอย่ากอเล็กอย่าแม่งพุ่งมาอีกเหี้ยเมื่อกี้
โดนให้อยู่
ไล่จังเลย
ผมจะยกหลายรอบอ่ะจะยกสามรอบยกไม่ได้สักรอบเลยเฮ้ยไอ้นี่มันโห ยาซาตา ยกได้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 
ยกได้ก็บ้าแล้ว
ไม่ได้แล้วว่ะ เบรกถอย อุ้ยหอหอหอสลิมหอบังให้โอ้โห
ถ้ายกได้เมื่อกี้ดวงตาย
ยกโดนยกโดน
เฮ้ย
สโลสโลสโลอยู่
โว้สปิน
โอ้โหโอ้โหอะไรนี่ ถอยเถอะ ถอยเลย
ไม่ไหวว่ะเยอะเกิน
ถอยถอย
เฮ้ยซาต้าอะไรวะน่ะใครจะรับมันน่ะ
เอาแล้วเข้าไปแทนอีกอะไรนี่อ่ะ ถอยเถอะพี่เบคปล่อยเถอะก่อนจะโดนเยอะกว่านี้
ได้กลางได้กลาง
ป้อมพอละ
หัวแรก
คุ้มอยู่นะ แต่สกัดเรา solo queue ได้บ่อยแล้ว
수 없는 기분 No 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 Make me feel so high 미치겠어
สอดาวอู้สวยจัด
จะโดดดาเกินแต่มันไม่โดดจะมาปาหงปาหอกอะไรล่ะ
เอาว่ะ สกัด สกัด
ด้วงไปไหนวะ
ขู่ไม่ตายโอ้พี่เอรอบรอบ
ไล่ฆ่ากูวะเนี่ย กำลังไปกำลังไปแบบ ศูนย์จุดหนึ่ง อีก ศูนย์จุดหนึ่ง วิ ศูนย์จุดหนึ่ง วิเลยแล้วไอ้เหี้ย
I'm a little monster.
ได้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 
เอาโดนทางพี่เบคเอาต่อต่อ
วิไม่พอไอ้เหี้ย
เอา ต่อแล้วปะ
ปาดได้พอ
ดาวกลาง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 
ไปแล้ว
มั่วว่ะมั่วทั้งเกม
คอมั่วคอมั่วคอมั่ว
มั่ว อะไรเนี่ย อะไรกันครับเนี่ยไอ้คลองดีกว่าป่ะพี่เบคเปิดคลองเถอะ
ได้นะได้นะได้นะเอเอเลฟไปได้เลยปะ
พี่เอระวังนะไม่ได้อยู่พี่เอเลยนี่หว่า
ต้องไปปล่อยล่างว่ะแล้วก็ขึ้นไปเล่นข้างบนให้สกัดดันบน
ได้ดิ <coughs> พี่เอระวังนะพี่เอ
ปล่อยล่าง ปึ๊บ โอเคช่วยช่วย ห้าอยู่ช็อตเดียวอ่ะฮะตุเรนยิงกันตี <laughs> ไอ้เหี้ยมันคงจะเฮ้ยอะไรกูเลงนาคอส
เอ้ยมันในป่า ในป่าในป่าอะในนาคอส
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้นี่นี่นี่ ไปดิไปดิไปดิ ไงนะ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 ไง อย่าให้ดวงมันมงก่อนเอ้ยนั่นไงม่วงดวงดวงเอ้ยมันเปิดตีแล้วเปิดตีแล้ว
เตอร์เตอร์เตอร์ ก่อให้ก่อให้โดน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 แล้ว
ตรงไหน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 
ได้ต่อได้ต่อพี่เบก โอ้ทางนี้มา
งั้นแล้วงั้นแล้ว
งั้นเลยงั้นอีกทีนึงเอ้าเพิ่มก่อให้ลด damage ให้
ดวงดวงเกิดดวงเกิดนะ
ไอเลนไล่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  ได้ต่อพี่เบกได้ต่อได้ต่อโดนหม่วงแล้วโดนหม่วงแล้วเอาโดนแล้ว
สลิมสลิมดันกลางสลิมดันกลาง สลิมดันกลางเล่นไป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 
พี่จัดการได้อยู่ เคเคเคจบได้จบได้ไม่อย่าตายพี่เบกจะตาย
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย ดึงยื้อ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 กับมันอยู่
จบได้จบได้จบได้ จบได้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  กลางกลางไหนพี่เบก
มึงกดดูใหญ่กดดูใหญ่กูไม่ให้สลิมกลับกูไม่ให้สลิมกลับ
จบได้จบได้จบได้ผมจบได้แล้วจบได้แล้ว
네 연기 너무 좋은 걸 더 sweet하게.
<laughs> สลิมจะยืนวงยืนว้าอะไรเหรอ
ติดป้อมติดป้อม <laughs>
<laughs>
อ่า
ไอ้ยิงว่า
อะไรเนี่ย
สลิมยืนว้ายืนว้าสองสามรอบนี่แต่ก็ไปโดนลิกเตอร์ดักแม่งเอ้ยถ้ากลับดีๆก็รอดเลยว่าโอเคนะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะฮะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย